รับโอนสองร้อยขึ้นไป ผู้ใบละสามร้อยคนนี้ ใบละสามร้อย ร้อยกว่าบาท ฟินแล้ว
เราเลย ไม่ใช่รองเท้ามือสองรองเท้าใหม่
อืม
นี่ใหม่เลยนี่หว่า
มือสองมัดละสองร้อยห้าสิบเนี่ย ต้องซื้อเหมา เหมาแพ็คไป โอ้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใจเกิ้งลูกอีสานครับผมวันนี้เราจะพา ไปรับชมตลาดนัดโรงเกลือไปพร้อมกับน้าแอดครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับ
นะฮะสวัสดีครับ ไปโรงเกลือกาญจนบุรีครับพาไปดูแบบคร่าวๆนะครับผมเรารีบเรารีบว่าจะมีอะไรบ้างครับไปรับชมกันเลยครับไปเลย วิว ครับเมื่อกี้แล้วก็ ร้านรองเท้ารองเท้าห้ามถ่ายนะครับนี่เอาออกมาเบิ่งเสื้อผ้า ส่วนเสื้อผ้าต่อนะครับโอ้เสื้อผ้าผู้หญิงก็มี เยี่ยมเอาเยี่ยมห้าสิบบาทได้ครับ เสื้อเยี่ยมห้าสิบบาท นี่อยู่โรงเกลือกาญจนบุรี นายแอร์ใส่แบบสีกันน่ารักนี่แหละเนาะ
อืม
นี่ส่งในเนี่ย นี่ไหม
อืมเข้าท่าดีชอบแบบนี้
<laughs> ชอบแบบนี้วะ
คือยี่สิบบาท
เออ
เออ
เอาไปใส่เล่นแน่น
ซื้อไปให้เมียใส่โอ้โหบอกตรงๆเลยว่า นะครับ
ดูดิมี
เมียใส่ปุ๊บ ปึ๊บทั้งชุดนี้ความเสียวหายไปตังอยู่ครบครับพี่น้อง
เป็นไง ใช่ใช่
แล้วบอกให้เลยครับใครที่จะบิ้วอารมณ์
ใช่ใช่เออ สวยไปไป ตัวละยี่สิบบาท ชุดว่ายน้ำเนี่ย ยี่สิบบาทดีๆดิ ชุดว่ายน้ำตัวละยี่สิบบาท นะครับ free size ห้าสิบ
ไม่มีอะไรครับ
ทางนี้คือเงียบอ่ะต้องไปทางนู้นแล้วคนหลาย ตัวละยี่สิบบาท อันนั้นเสื้ออย่างหนึ่ง ตัวละร้อย เนี่ยเจ้าไซบ่เนี่ย
โอ้ยซื้อสองตัวไปยิบดีกัน มันไม่มีของเก่าแล้วเนาะ
อืมมีแต่ของใหม่เลย
ของใหม่หมด
มีแต่ของใหม่แหละครับ เนี่ยของเก่า
ไหน
นี่ นี่แต่เสือไหมครับ
มีแต่ของใหม่ไม่
มือสองไม่มีเลยอ่ะเข้าซอกไหม มันต้องมีต่อไปทั้งพุ่นดิ ชุดนอน
กี่โมงแล้วไอ้ไหมมึงเผื่อเวลา
หืม
แปดโมงครึ่ง
เผื่อเวลาจากสี่ชั่วโมง
เดี๋ยวให้กูได้นอนนะ
ไม่ต้องนอน ตื่นมาทำไมแต่เช้าเดี๋ยว
มึงตื่นมาทำไม
เจ้าไปใส่มา นี่ไปปั่นจักรยาน ปั่นจักรยาน
ไม่มีอะไร
สามตัวร้อยเลย
มีแต่เป็นแบบนี้นะ เยี่ยม
เป็นเอี่ยมครับ นู่นน่ะสุดนั่นมือสองแน่เลย ส่งครับมีแต่เสื้อใหม่ สกามบ่ โอ้ไม่มีเลย ป้าดูลูกบอลเนี่ย เบิ่งลูกบอลลูกบอล
ฮะ
ใช่ไหมครับ ลูกบอลลูกบอล
เอาไปทำอะไร
ดู เอาไปเตะตัว
มีเวลาเหรอ
<laughs> มีเวลา สองร้อยห้าสิบ ไป <laughs> มีแค่นี้ครับ มันมีแล้ว
ไม่มี
แพงอยู่เด้ครับแพงอยู่ นะครับ
อ๋อกูมาเดินข้างนอก
เสื้อสาดไว้ปู หมวกเด้
ก็ไปหาดูตามร้านวินเทจอะอืม
แม่นครับ
ก็ไป
ขายเป็นมัดบ่นี่มัดเด้นี่เป็นมัดเลยนี่ บ็อกเซอร์เนี่ย มัดละสองร้อยห้าสิบเนี่ย ต้องซื้อเหมา เหมาแพ็คไป <coughs> หมอซ้ำน้ำมาก่อน แม่ข้างในแม่
อะไร
โอ้สำรวจข้างในบ่
น่าจะเป็นของขายส่งเมื่อกี้เห็นเป็นพัดลมเป็นอะไรแล้ว
เบิ่งก่อน
ตอนไกลเขาจะเอาพัดลมมือสองมาขาย
แม่นบ่ รับโอนสองร้อยขึ้นไป ผู้ใบละสามร้อยคนนี้ ใบละสามร้อย ร้อยกว่าบาท นี่ซีเมนอยู่ดอก นี่รองเท้าใหม่ นี่กระเป๋าเดินทางเจ้า แพงครับแพงมีคู่ละแปดสิบเก้าบาท สตั๊ดนะครับ ห้าร้อย โอ้โห ลูกละร้อย เจ็ดสิบห้าบาท แพ้ญี่ปุ่นแล้ว บ่ได้อย่างแล้ว ทิชชู่ไหม ออกทั้งพี่เด้อป่าเด้อ ข้าวเด็ก อ้าว ไม่มีทางออกด้วย ไปแล้วครับแพกเลยครับ เข้าเด็กหน่อย มาอยู่ที่ตลาดนัดโรงเกลือกาญจนบุรีกับน้าแอดนาโก คือได้ของหวานอะไรเถอะ
สะสม
สะสมหวาน ตลาดนัดโรงเกลือครับ แล้วรองเท้าอยู่ไหน ย่างไปเรื่อย
นี่มั้ง
อ่าลองไปดูไปดูดูรองเท้า
เราไปดูกันครับพี่น้อง
นะครับไปครับ น้าแอดพาเที่ยว
ใหญ่เราจะเป็นรองเท้าที่พังๆครับไอ้ไหมเอาไปย้อมแมวแล้วขาย หลอกขาย
อ๋อ เอฟ ซี ที่ดูเลยนะ นี่เครื่อง อะไร เครื่องมือการช่างโอ้ดูรองเท้าอะไรได้ปะ เครื่องมือการช่าง สามร้อยได้ สามร้อยสี่ร้อยได้ครับ อันนี้ร้อยแปดสิบ อ่า นายแอดต้องชอบแหละ ฟิลล่า
ไม่ใช่รองเท้ามือสองรองเท้าใหม่
อืม
นี่ใหม่เลยเนี่ย
มือสองเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดพื้นใหม่แหม เก่งเก่ง
เตียงยีน
คู่จักบาทละเนี่ย ห้ามถ่ายรูปนะครับ โอเค ปิดกล้อง